สวัสดีครับ ผมพัฒนะครับ เป็นคนหนึ่งที่ใช้เบนซ์ W212 e200 นะครับ เป็นเครื่อง M271 นะครับ อาการรถผมคือเวลาเครื่องเย็นเนี่ย สตาร์ทชึ่งนะครับ เครื่องจะสั่นกระพือพือพือนะครับ พอปล่อยไว้สักพักวิ่งประมาณสัก5กิโล10กิโลความร้อนขึ้นมาพอประมาณ เครื่องจะนิ่งนะครับ แล้วเราเหยียบแรงๆก็จะนิ่งนะครับ แต่บางครั้งก็เป็นครับ บางครั้งก็เป็นอาการคือเครื่องก็จะสั่นเหมือนเดิมครับ ผมก็สันนิษฐานว่าตัวไหนครับ ก็คือเจ้าตัวนี้แน่นอนครับ ตัวนี้ก็คือตัว ECU อาการส่วนมากตัวนี้นะครับ มันจะร้อน มันอยู่กับห้องเครื่องมันร้อนนั่นเองนะครับ ข้างในตัวนี้มันจะมีตัว capacitor นะครับ คือผม เคยซ่อมประมาณปีครึ่งที่แล้ว อาการคือสตาร์ทอยู่ดีแล้วเครื่องมันดับเองนะครับ แล้วก็เป็นอีกช่างสันนิษฐานว่าเป็นที่กล่อง ก็เลยซ่อมกล่องหมดไป 15,000 นะครับ นี่ผ่านมาปีครึ่งเป็นอีกแล้วก่อนวิธีการรื้อนะกรณีเราแกะมาแล้วเห็นไหมครับ ก็คือก็มันจะมีตัวล็อกเห็นไหมฮะเป็นตัวนี้เป็นแผ่นอลูมิเนียมทั้งแผ่นเลย นะครับอลูมิเนียมตัวนี้อลูมิเนียมหล่อ อันนี้ก็เป็นอลูมิเนียมที่นวลปั๊มขึ้นรูปนะครับ ตรงนี้ครับมันจะมีเห็นไหมฮะตรงนี้1 2 3นี่ฮะ4 5 6 7เห็นไหมตรงนี้ เราใช้ครีมนะครับ กดบีบออกมาเลยแงะออกมาเลยครับตัวนี้เพราะตัวนี้มันไม่มีน็อตตัวนี้มันเป็นเขาเรียกว่าเป็นตัวบีบล็อกนะครับ นะฮะบีบล็อกแล้วก็บีบให้หมดเลยอ้าให้หมด มันจะมีเอาซิลิโคนล้อมรอบกันน้ำไม่นั่นเองนะครับ กันน้ำกันอะไรต่างๆนะครับ เพราะนั้นเดี๋ยวเราออกมาเสร็จเราต้องใส่ซิลิโคนด้วย เอาวิธีการมาดูครับ ให้เราใช้ เครื่องลมร้อนนะครับ เป่า
วอร์มให้ร้อนๆเลยครับให้ร้อนๆนะครับวอร์มให้ร้อนๆวอร์มก่อนนะครับ วอร์มให้รอบเลยครับ
ใช้ไขควงนะครับนะงัดเลยครับ งัดไปเลยไม่ต้องห่วงเดี๋ยวเราประกอบเสร็จเราต้องใส่ซิลิโคนขึ้นเหมือนเดิมนะครับ ใส่ซิลิโคน ป้องกันเหมือนเดิมนะครับ นี่ครับเรียบร้อย งัดเลยครับนี่ครับ นี่ครับมันจะหนืดออกมามันร้อน นี่ครับโอ้โหเหนียวมากครับเหนียว นี่ครับเรียบร้อยนะครับร้อยเราค่อยๆรื้อนะครับใจเย็นนะครับแบบนี้ใจเย็นนิดนึง เห็นไหมครับโอ้โห นี่ครับ รื้อมาละเดี๋ยวเรามาดูก่อนว่ามันตัวเจ้าปัญหา มันตรงไหนกันนะครับ ตัวนี้มาดูก่อน เดี๋ยวผมขอทำความสะอาดบอร์ดนิดนึงครับ มันเลอะนิดนึง ไม่สวยงามนะ นี่ครับ ฝา เดี๋ยวเราก็ ฝาเป็นโดนงัดนิดนึงนะแต่งฝานิดนึงนะใส่ที่โคนใหม่ นะครับนี่ครับ เราจะเจอเห็นไหมครับ นี่ครับ เราเจอเจ้าแผงวงจรเห็นไหมครับเรียบร้อยรีวิวคอมพิวเตอร์นะครับตัวนี้เห็นไหมครับก็จะมีพวกไดร์ต่างๆเห็นไหมครับตอนนี้เราต้องการคืออะไรครับเราต้องการเอาชุดนี้ออกมาเนี่ยตัวนี้ครับเราต้องการเอาแผงมาอีกด้านหนึ่งอุปกรณ์อยู่อุปกรณ์ตัว capacitor อยู่อีกด้านหนึ่งครับตัวนี้นะครับ ตัวนี้จะอยู่ด้านแล้วก็ ถอดออกมาครับตอนนี้ ก็ถอดเลยครับ ตอนนี้
พยายามอย่ามือไปโดนนะครับถ้าไม่จำเป็นอย่ามือไปโดนแผงวงจรนะครับนะฮะอย่าไปโดนมากครับเดี๋ยวดีเรามีไฟฟ้าสถิตแล้วเดี๋ยวมันจะทำให้วงจรอาจจะมือเราไปโดนได้นะครับเป็นไฟฟ้าสถิต
เรามาดูกันว่า ในกล่องเนี้ยมันมีเจ้า capacitor กี่ตัว เสร็จนะครับแล้วก็ถอดน็อตออกมาเรียบร้อยนะครับเรียบร้อยนะครับต่อไปนะครับตอนนี้จะออกเราเพิ่งงัดตรงนี้ไม่ได้นะครับอาจจะเกิดการเสียหายได้นะครับให้เราใช้ ลมร้อนเป่าตรงนี้ครับ
เป่าเลยครับเป่าให้ทั่วๆนะครับเป่าให้ทั่วๆเลยห้ามงัดนะครับลองเป่าให้ทั่วๆนะครับ เพราะงั้นเราให้ปริ้นเสียหายได้
ตรงนี้มันจะมีเห็นไหมฮะตรงนี้ช่วงนี้นะครับก็จะมีเขาซีลกันน้ำอีกอันหนึ่งเป็นซิลิโคนล็อกงัดนะครับงัดเลยค่อยๆงัดเวลาโดนความร้อนมันจะนิ่มซิลิโคนนะครับเห็นไหมเรียบร้อยแล้วก็เปิดออกมา นี่ครับโอ้โหเป็นยวงนะครับตัวนี้เรียบร้อยนะครับ นี่ครับ นี่ครับตัวนี้ เราจะเจอ capacitor ทั้งหมด3ตัวเห็นไหมฮะเนี่ย1ตัว2ตัว3ตัว ผมเคยไปซ่อมมาก่อนหน้านี้ซ่อมปีประมาณปีนึงก็พังเหมือนเดิมนะครับเขานี่ฮะตัวนี้ก็คือช่างใช้ capacitor ทั่วไปนะครับก็คือเป็นเกรดพวกเครื่องเสียงมาใส่นะครับเห็นไหมมี3ตัวจริงๆมันไม่ใช่ตัวนี้นะครับ ของแท้จากโรงงานต้องเป็นเกรดนี้นะครับ นี่ฮะไม่เหมือนกันนะครับตัวนี้ทนความร้อน จะดีกว่าแล้วก็ค่าผิดเพี้ยนจะน้อยกว่านั่นเองนะครับ เห็นไหมครับตัวนี้ นะครับช่างทำเรียกขอไปที กินเงินผมไปหลายบาทเลยนะครับตอนนี้เราก็เลยมาเปลี่ยนเองซะเลยนะครับวิธีการเปลี่ยนนะครับ ตรงนี้ฮะให้ดูขั้วเห็นไหมครับ เราดูจากรูปนะฮะเห็นไหมจะมีขั้วขีดนี่คือขั้วลบ อันนี้คือขั้วบวกนะครับขีดสัญลักษณ์คือขีดตรงเนี้ยเหมือนตัวนี้เหมือนกันเห็นไหมฮะ สัญลักษณ์ขีดตรงนี้คือขั้วลบนั่นเองเห็นไหมดำๆเนี่ยขีดเนี่ยเขาแสดงถึงว่าเป็นขั้วลบเห็นไหมฮะเป็นขั้วลบนั่นเองนะครับ
นะครับเพราะว่า เราอย่าแช่นานเกินนะครับถ้าแช่นานเกินเนี่ยปริ้นอาจจะเกิดการร่อนได้นะครับ ปริ้นร่อนได้นะครับเราพยายามทำให้มันร้อนแต่ไวที่สุด อันนี้ผมก็ใช้เร่งนะครับเพราะว่าบอร์ดมันมีเนื้อที่เยอะนะครับตัวนี้ นะครับเราก็ตะกี้มาครับ รีบอย่าช้ายิ่งช้ายิ่งแบบนั่นครับ
วม กลิ่นไม่ดีเลยตัวนี้นะครับสังเกตดูครับเพราะนั้นมันเหมือนกับหมดอายุนั่นเองนะครับ แล้วก็วางให้ตรง กดลงไปนะครับ ให้กึ่งกลาง กดลงไปครับนี่ครับกดให้ตัวยุบลงไปนะครับ เรียบร้อยนะครับ ไปก็เติมขานิดนึง เรียบร้อย ตรงนี้เศษตะกั่วนิดนึงระวังนิดนึงครับ ก็เติมขา นะเรียบร้อย อันนี้เสร็จแล้วครับหนึ่งตัวเสร็จแล้วครับ อันนี้เสร็จแล้วนะเปลี่ยนเราเปลี่ยนหมด3ตัวเรียบร้อยนะครับ ต่อไปเราความสะอาดนิดนึงนะครับ เพื่อความสวยงาม นิดนึง ใช้ได้ก็ได้ครับใช้ทินเนอร์ก็ได้แอลกอฮอล์ก็ได้แต่ทินเนอร์ก็ได้ครับทินเนอร์เช็ดได้เหมือนกันเบาๆจริงถ้ามีแปรงสีฟันก็ใช้แปรงสีฟันก็ได้ครับเช็ดไป ครับเรียบร้อยนะครับ ล้างให้เอี่ยมๆหน่อย จริงๆแล้วใช้แปรงสีฟันดีกว่า พอดีผมไม่มี นี่ครับเป็นเก่าๆได้หมด ต่อไปเรามาดูบอร์ดนะครับ ตรงไหนที่ดูแล้ว มีคราบสกปรกเราสามารถเช็ดล้างได้นะครับ แต่ดูตรงนี้ซีมันไม่บวมจนแบบว่าน้ำมันไหลลงไปอ่ะ มันไม่เป็นไร บอร์ดยังปกติใช่ไหม บอร์ดมันยังปกติเนี่ยไม่มีผลอะไร เช็ดนิดนึง นี่ครับเรียบร้อยอันนี้เสร็จละ นี่เสร็จแล้วครับเดี๋ยววางให้ตรงนะครับที่เดิมของเขา นะครับเพราะวางให้ตรง แล้วนั่นเดี๋ยวค่อยเติมกาวที่เรามานะครับ ที่ผิด นี่ครับ ให้ลงล็อกนะล็อกกลาง นี่ครับมันจะมีล็อกกลางมันอยู่ นะครับ ร้อนนะครับ มันจะร้อนนิดนึงนะครับ เติม นี่ครับมันจะแน่นเอากาวเดิมมาใช้เลย นะครับนี่กาวเดิมมันจะเหนียว เดี๋ยวเวลาวิ่งไปเนี่ยร้อนมันก็จะละลายแนบแน่นเหมือนเดิมครับ เรียบร้อยนะครับตอนนี้เสร็จแล้ว ตอนนี้พอเย็นแล้วมันจะแข็งติดแน่นทนนานเลย นี่ครับเรียบร้อยถ้าชัวร์ไม่ชัวร์ก็เป่าอีกรอบก็ได้ครับ เป่านิดนึง warm พยายามอย่าโดนตรงพลาสติกนะครับ เอาตรงอลูมิเนียมได้นะครับตรงนี้ เรียบร้อยนะครับตัวนี้ ตอนนี้เราก็ได้ละ
เรียบร้อยร้อนนะครับต่อไปก็ใส่น็อตเข้าที่เดิมนะครับ เรียบร้อยครับอันนี้เสร็จนะครับอันนี้เสร็จแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะลอง test ให้ดูเดี๋ยวเราปิดเข้าที่เดิมเหมือนเดิมนะครับปิดเข้าที่เดิมเพราะนั้นตอนเปิดมาผมไม่ได้งัดอะไรเลยเพราะนั้นมันก็จะเหมือนเดิมทุกอย่างนะครับเหมือนเดิมทุกอย่างมีบิดนิดนึงตอนที่เราเปิดตอนแรก
นั่นแหละนี่ครับ นี่ฮะเราก็ เอาใส่ที่เดิมนะครับใส่ที่เดิม นะครับเสร็จแล้วก็ พับเข้าคืนเหมือนเดิมนะครับ
นะครับแล้วก็ใส่กาวซิลิโคนนิดนึงครับ เพื่อให้เขาอยู่ แล้วก็เอาความร้อนเป่านิดนึงครับ แล้วบอร์ดนี่ครับให้มันนิ่มๆนิดนึงนะครับ แล้วก็เติมกาวลงไปด้วยครับ นะครับ โอ้ยขอเติมไปเยอะๆเลยไม่เละนะครับไม่เละไม่เอาไม่เลอะเทอะ แล้วก็ ทาตรงนี้ เดี๋ยวเราจะเข้าระวางที่เดิมเลยจะร้อนหน่อยนะวางเลยครับ วางที่เดิมนะครับโอ้ร้อนมากเลยร้อนกดให้สนิทนะครับ นี่ครับ
เสร็จแล้วครับ เดี๋ยวได้ลองดูตอนนี้ผมใส่กาวเรียบร้อยแล้วครับใส่ซิลิโคนอัด ก็คือซีลกันน้ำอย่างดีนะครับเนี่ย เสร็จแล้วครับเดี๋ยวเรามาลองใส่ในรถดูนะครับว่า จะหายอาการที่บอกไหมครับก็คืออาการคือ สตาร์ทติดปุ๊บเครื่องสั่นนะครับนี่ฮะ มาลองดูนะครับมาดูกันครับตอนนี้ ผมก็ได้ประกอบ กล่อง ECU เข้าไปในรถแล้วนะครับ นี่ฮะนะครับเรามาลองดูว่า อาการเดิม จะเกิดขึ้นอีกไหมคือสตาร์ทปุ๊บเครื่องจะสั่นนะครับ เวลาเร่งเครื่องจะกระพือเดี๋ยวลองดูนะครับนี่ผมเข้ามาในรถนะครับเราสตาร์ทดูก่อน นะครับ เดี๋ยวจะลองเร่งดูครับว่าเครื่องจะกระพือหรือสั่นไหมครับ โอ้โหเยี่ยมครับ ตอนนี้เครื่องอาการที่กระพือสั่นหายไปเลยครับตอนนี้นะครับเห็นไหม นี่ครับเร่งติดเท้าปกตินะครับแล้วก็สังเกตตรงนี้ สังเกตตรงปลายท่อปกติตอนเช้าเวลาสตาร์ทนะครับตรงปลายท่อเนี่ย มันจะมีคล้ายๆควันขาวๆแล้วก็มีกลิ่นน้ำมันแรงมากเลยครับ เหมือนกับการเผาไหม้ไม่สมบูรณ์นะครับตอนนี้ รถกลับมาเป็นอาการปกติแล้วครับ โอ้ นะครับ เพื่อนๆทำได้นะครับ ในราคาเปลี่ยน คาร์บูเรเตอร์ในราคาไม่กี่ร้อยบาทก็ได้รถกลับมาคืนเหมือนเดิมนะครับนะฮะ ฝากไว้ด้วยนะครับ